นาคเอ๋ย มองหน้าผู้ชายคนนี้ให้เต็มตาสักนิด ผู้ชายคนนี้ให้เรากำเนิดเกิดมาลำบากเพื่อเรา แต่ตอนนี้ท่านพักผ่อนสบายแล้ว ไม่ต้องมาลำบากเลี้ยงดูเจ้าอีกต่อไป แต่สิ่งที่เจ้าจะทำได้ นาคเอ๋ยตอนอยู่ก็ให้เลี้ยงกาย ตอนตายก็ให้เลี้ยงวิญญาณ วันนี้เจ้ามีโอกาสได้มาเลี้ยงวิญญาณของพ่อ หวังว่าพ่อคงจะรับรู้รับทราบว่าบัดนี้ ลูกชายของพ่อได้มาบวชให้แก่พ่อแล้ว หวังว่าพ่อคงจะรับรู้ว่าลูกชายของท่านได้มานุ่งห่มผ้าเหลืองแล้ว นาคมีอะไรที่เคยทำผิดต่อผู้ชายคนนี้ นาคให้บอกต่อหน้ารูปคุณพ่อ พ่อครับผมขอโทษและก้มลงกราบต่อหน้ารูปของพ่อลงกราบลงไป กราบที่หน้ารูปพ่อ พ่อคงจะรับรู้ให้อภัยแก่เจ้าแล้ว นาคเอ๋ย อยากให้เจ้าได้ฟังบทเพลงของพ่อสักบทหนึ่ง ที่ท่านประพันธ์เอาไว้น่าฟังว่า พ่อจ๋าพ่อมา ลาลาดับสูญสิ้นบุญพ่อไป โลกสุดอาลัยจนเหลือรำพัน พ่อจากไปแล้วจากไปจนชั่วนิรันดร์ ขอให้ดวงวิญญาณพ่อนั้นสู่ดาวดึงส์พ่อเหนื่อยเมื่อยล้ามาทางชีวิต คิดถึงคุณพ่อลำบากแท้หนอพ่อไม่คำนึง สิ้นบุญพ่อเลวเหมือนดังโพแก้วล้มเต็มลูกขาดที่พึ่ง เสมือนดังเรือขาดพายหลับเถิดนาพ่อจะหลับให้เป็นสุข ไม่ต้องห่วงแม่และลูก พ่อจงหลับให้สบายลำบากมาพบแล้วหนอจนถึงวันตายเลี้ยงลูกทั้งหญิงและ ชายเติบโตมาจนบัดนี้ ลูกขอส่งบุญไปให้คุณพ่อ ผู้มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่เหนือปฐพี